วิถีอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ การหาปลานะครับ ถือถือปลาหยังล่ะครับ ส่วนมาก ส่วนมากได้ปลาหยัง ปลาขาวน้อยบ่ ยามมองเนาะ สิกู้มองไปใส่หม่องไม้บ่ครับบัดนี้ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ เพิ่นมากู้แล้วนะครับ พี่น้องครับมากู้มอง มันบ่ค่อยถูกปานใดเพิ่นว่า ถูกปลาอยู่แต่ว่าปลาหน่อยๆบ่ค่อยมีปลาใหญ่นะครับ